สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะสวัสดีกับเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าคนเราก็คุยกันได้ทางนี้แหละค่ะ ตอนนี้ก็สงกรานต์ก็กำลังจะมาถึงแล้วนะคะ ตรุษจีนปีใหม่ วันวาเลนไทน์ก็มาแล้ว อ๋อ ยัง ยังมีวัน เออ ฮารีรายออะไรเนี่ยของ ศาสนาอิสลาม เพื่อนๆก็มีเยอะเหมือนกัน ทำพิธีกรรม ทางศาสนาเพื่อความนับถือ ของเขา ชาวพุทธก็ มีวัน สงกรานต์ เดี๋ยวนี้คนไทยเขาไม่แยกแยะกันแล้วว่า ศาสนาอะไรอะไรเนี่ยก็เข้าได้กันหมด เข้าถึงกันหมด ทุกคนก็ มีชีวิตมีจิตใจมีความคิดความสร้างสรรค์ เหมือนกัน ฉะนั้นคนเราก็ต้องเปิดใจให้กว้าง เพื่อการอยู่ร่วมกัน ถ้าจะอยู่ร่วมกันเนี่ย ก็ต้องมีความเข้าใจกัน จะพูดอะไร จะคิดอะไรเนี่ย บางทีอ่ะ ไม่ ไม่ทันได้นึก ไม่ทันได้คิด ก็พูดออกไป คนฟังก็ ฟังไม่ได้ศัพท์ คนฟังก็ฟังไม่ ไม่เข้าใจ แต่คนพูดอ่ะ ก็พูดไม่คิดประมาณนี้ มันก็เลยมีเรื่องระหองระแหงกันเรื่อยๆ ฉะนั้นทุกคนน่ะต้องเปิดใจให้กว้าง ต้องทำความเข้าใจ กับเพื่อนฝูง ต้องหยั่งใจถึง มีอะไรก็เก็บไว้ในใจบ้าง ไม่ใช่ว่ามีอะไรก็แสดงออกมาหมดเนี่ย ก็ คนอื่นเขาก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่เข้าใจอยู่คนเดียว มีอะไรแสดงออกมาแล้วก็เพื่อนๆเขาก็ ไม่ค่อยรู้บางที ก็เราต่างพ่อต่างแม่มากันต่างละบ้านต่างละเมืองอ่ะ ก็ไม่ค่อยเข้าใจซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้น ขอให้ทุกคนทำความเข้าใจ รู้จักเอาใจเขาใส่ใจเราบ้าง ถึงมันจะไม่มากก็ วันละนิดก็ยังดี จะได้มีความสุข ทุกคน ก็ต้องการมีความสุข ต้องการทำงาน ต้องการมีทรัพย์สินเงินทอง ความคิดต้องก้าวหน้า และก็ ขอให้เพื่อนๆ ทุกๆคน คิดอะไรให้สมปรารถนา คิดเถินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง คิดข้าวของก็ให้สมปรารถนา ทุกประการ ในสิ่งที่ดีๆนะคะ ไม่ใช่ว่าคิดในสิ่งที่ไม่ดีมาสมปรารถนาอีกนี่ก็แย่นะคะ เราจะเอาสิ่งที่ดีๆไว้ ความดีของเรา ก็ไม่หายไปไหน มันก็จะอยู่กับเราตลอดไป ฉะนั้นขอให้เพื่อนๆทุกคน จงตระหนักถึงการทำความดี วันนี้ก็ มีแค่นี้นะคะ ขอให้เพื่อนทุกคน มีรูปสวย จิตใจสวย รวยทรัพย์ เฮงเฮงรวยรวยกันทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ